สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Ariana Channel นะคะ คลิปนี้เป็นคลิปทำนายดวงความรักของชาวราศีกันย์ลัคนากันย์ การทำนายจะมีทั้งหมด 3 part นะคะ คนโสด ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน แล้วก็คนมีคู่ Time Stamp จะอยู่ใต้ description box นะคะ part คนโสดนะคะ สถานการณ์ความรักคนโสดจะเป็นยังไงบ้าง Devil 8ไม้เท้านะคะ Page of Swords นะคะ 9 ดาบ แล้วก็ The Sun นะคะ ชาวธาตุลม ค่อนข้างโดดเด่นหรือมีอิทธิพลต่อสถานการณ์ความรักของคุณนะคะ ได้แก่กุมเมถุนหรือตุลที่อยู่ในราศีลัคนาหรือดาวศุกร์นะ คุณอาจจะยังมีพันธนาการกับใครบางคนในอดีตหรือ ให้ระมัดระวังว่า อาจจะมีคนใหม่เข้ามา ที่ เข้ามาในลักษณะของการฉาบฉวย เข้ามาในลักษณะของผลประโยชน์จากเรื่องของการงาน นะคะ เกี่ยวกับเรื่องของการงานของคุณนะคะ หรือเป็นลักษณะที่เข้ามา จริงๆแล้วเขาดูจะมีอีกคนหนึ่งอยู่หรือมีเจ้าของแล้วนั่นเองนะคะ ต้องพอสมควรเลยนะ ต้อง เช็คดีๆก่อนที่คุณจะเปิดใจให้ใครในช่วงนี้โดยเฉพาะคนที่ เกี่ยวข้องกับการงานของคุณไม่ว่าจะเป็นเพื่อนร่วมงานนะคะ เจ้านายลูกน้องหรือลูกค้าต่างๆก็ตามนะคะ ในช่วงของปลายเดือนคุณอาจจะมีความรู้สึกแบบ เอ๊ะวิตกกังวลหรือบางคนอาจจะมีการเปิดใจไปแล้วนะคะ ในช่วงของต้นถึงกลางไตรมาสนะคะ โดยที่เราก็ไม่ได้ตั้งใจแล้วไม่ได้รู้ตัวขนาดนั้นอะไรเงี้ยมันมีแรงดึงดูดบางอย่างอยู่ซึ่งอาจจะทำให้คุณหลงไหลบางอย่างในตัวเขาได้ นะคะ แต่ว่าในช่วงของปลายเดือนคุณจะได้เห็นหลายๆอย่างชัดขึ้น นะเห็นหลายๆอย่างชัดขึ้น ภาพความจริงของคนคนนี้ที่เข้ามาเนี่ย คุณก็จะเห็นแบบเคลียร์เลยนะคะ ว่าเขาเป็นคนยังไงนะคะ แล้วคุณควรจะไปต่อหรือเปล่านั่นเอง โอเค ต่อไปเราไม่ดูฝั่งเขานะ เราขอดูคนในใจคุณละกัน สถานการณ์ความรักคนในใจคุณนะคะ เป็นยังไง 2ถ้วย 8เหรียญนะคะ 6ไม้เท้า ดูเหมือนคนคนนี้จะมีแฟนแล้วนะ หรือมีความสัมพันธ์อยู่แล้วนะคะ เป็นช่วงของการเดท นะคะ เป็นช่วงของการเดท เป็นช่วงของการค่อนข้างที่อาจจะมีการทุ่มเทนะคะ หรือมีการพูดหรือมีการ พยายามอะไรบางอย่างในความสัมพันธ์และหลายๆอย่างดูจะค่อนข้างจะ ดีเลยนะคะ จะมีไพ่เสียนิดนึงคือ บางสิ่งบางอย่างที่เขาให้คนของเขาอาจจะเยอะเกินไปนะคะจนบางทีมีความรำคาญมีความลำใหญ่บางอย่าง น้องแง้งบางอย่างบ้างเล็กน้อยนะคะ เกิดขึ้น ตามภาษา ทั่วไปแหละ ทุกคู่มันก็มีนะคะ ขยายสถานการณ์ความรักเพิ่มเติมนะคะ เรียกร้องฝั่งคุณนะคะ คุมขัง บางคนยังยึดติดอยู่กับบางอย่างหรือคุมขังใจตัวเองเกี่ยวกับ ความรักครั้งเก่า นะคะ หรือคนในใจนั่นเองนะคะ ความหวาดกลัว การไกล่เกลี่ย บอกเลยนะคะว่าถ้าคุณพัวพันกับคนที่มีเจ้าของนะคะ หรือคนที่มีเจ้าของเข้ามาแล้วคุณอาจเผลอใจเนี่ย อาจจะมีความ วุ่นวายใจพอสมควรนะคะ อาจจะมีแบบ มันไม่เชิงปะทะคารมหรอก แต่ก็ ทำให้คุณไม่สามารถแบบ คือมันอยู่ไม่สุขอะ นึกออกไหม คุณอยู่แบบสุขๆสวยๆไปก่อนก็ได้ ใครที่เข้ามาในช่วงนี้ก็แค่เช็คดีๆ ไม่ได้แปลว่าเขา จะมีเจ้าของซะทุกคนนะ แต่แค่คุณจะต้องคัดเลือกดีๆเท่านั้นเองนะ ที่เด่นขึ้นมาคือจะเป็นคนที่มีเจ้าของนะคะ ส่วนคนในใจนะคะ สถานการณ์ความรัก วิญญาณฉุนเฉียวความขัดแย้งแล้วก็ป่วยนะคะ อย่างที่บอกว่ามันมีความขัดแย้งมันมีความลำไยเกิดขึ้นบ้างในความสัมพันธ์นะคะ ก็อาจจะทำให้ความรู้สึกแบบ เซ็งหน่อยหงุดหงิดบ้าง แต่โดยรวมก็มองว่า ผ่านไปได้ด้วยดีนะ ค่อนข้างมีความอดทนพอสมควรนะคะ ทีนี้เรามาดูความคิดความรู้สึกคนในใจที่มีต่อคุณดีกว่า คนในใจที่มีต่อคุณนะคะ 5ถ้วย เขาก็ยังไม่ลืมคุณนะ เขายังไม่เคยได้ปล่อยวางนะคะ เขายังคงมีคุณอยู่ในความรู้สึกอยู่ในใจนะ แต่ก็คือไม่อยากจะมีปัญหากับคนปัจจุบัน หรือที่ผ่านมาคุณกับเขาจะมีการทะเลาะกันบ่อย มีปากเสียงกันบ่อย มีความไม่เข้าใจกันบ่อย การที่เขาจะวนกลับมาพูดคุยหรือปรับความเข้าใจ มันก็เลยอาจจะเป็นอะไรที่ยังยั้งไว้ก่อนนะคะ ยั้งใจ ยั้งอะไรไว้ก่อน หรือไปแบบดำเนินความสัมพันธ์กับคนใหม่ในปัจจุบันนั่นเอง ฝั่งของคุณล่ะคะ คิดและรู้สึกยังไงกับเขานะคะ Page of Cups Nine of Wands Ace of Swords Lovers นะคะ แล้วก็ Elephant คุณยังคงมีความรักที่ยึดมั่นถือมั่นในคนคนนี้ เคยพยายามตัดใจนะคะ ตัดจบในหลายๆครั้ง ตัดใจตัดจบด้วยความรู้สึกของเราเองอะ ตัดที่ความรู้สึก ตัดที่ความคิด แต่ถามว่าตัดได้ไหม ก็ยังไม่ได้นะคะ ด้วยอาจจะเป็นความรักหรือความยึดติด หรือความรู้สึกที่มันยังผูกพันอยู่นั่นเองนะคะ เดี๋ยวขอดูความรู้สึกลึกๆข้างในของเขาหน่อย โอ้โหเธออะโคตรสวยเลย ทำไมเธอยังต้องการฉันล่ะ ฉันก็คิดว่าสวยขนาดนี้ยังไงก็สวยหรือหล่อขนาดนี้ยังไงก็ต้องมีคนใหม่ที่สนใจคุณน่ะ อะไรอย่างเงี้ย ฉันน่ะก็ไม่อยากที่สูญเสียคุณเธอไปหรอกนะ ฉันก็ไม่อยากที่จะสูญเสียเธอไปหรอกนะ เธอทำให้ฉันเจ็บปวด แต่ก็ไม่เป็นไรหรอกมั้ง อะไรอย่างเงี้ย นะคะ หรืออาจจะเป็นทางกลับกันคือเขาทำให้คุณเจ็บก็ได้ แต่อะไรอย่างเงี้ย My life started when I met you นะคะ ชีวิตฉันในตอนนั้นอะเหมือนมันได้เริ่มขึ้นอีกครั้งหนึ่งในตอนที่ฉันได้เจอคุณ คืออย่างที่บอกเลยว่าพูดง่ายๆเขายังไม่เคยลืมคุณเลยนะ จากวันนั้นจนถึงทุกวันนี้นะคะ ยังไม่เคยลืมคุณ แต่เรื่องของการที่จะกลับมาปรับความเข้าใจหรือจะคืนดี มันก็ยังเป็นอะไรที่อยากนะ แต่ก็ค่อนข้างคิดหนัก นะคะ ค่อนข้างคิดหนัก ไปต่อกันที่บทสรุป The of Fortune 10 เหรียญ ในช่วงนี้แนะนำว่า อาจจะเป็นการเติมเต็มตัวเองไปก่อนนะคะ รอโอกาสใหม่ๆ รออะไรใหม่ๆ ในช่วงของปลายเดือนหรือต้นเดือนหน้า น่าจะมีความสุขหรือความกรุบกริบกรุบกริบเข้ามาในชีวิตของคุณได้นะคะ แต่ในช่วงนี้มีคนเข้ามาไหมมีคนที่โอเคก็มีแหละ แต่แค่คุณจะต้องคัดสรร หรือคัดเลือกหรือเช็คชัวร์ make sure นะคะ pay attention to red flags นะคะ เพราะมีคนที่เข้ามาแล้วมันจะมีสัญญาณเตือนที่คุณจะต้องให้ความสำคัญกับสัญญาณเตือน สัญญาณเตือนมันเป็นจุดที่ทำให้คุณได้รู้ว่าเฮ้ย คนคนนี้เริ่มมีความเอ๊ะแล้วนะนะคะ คิดบวกเกี่ยวกับความรักนะคะ Religion Factor คือคู่ของคนที่ จะมี จิตวิญญาณเดียวกันนะคะกำลังจะเข้ามานะคะ แต่น่าจะเป็นช่วงปลายเดือนหรือต้นเดือนหน้าเนาะโอเค part คนโสดก็ประมาณนี้นะคะไงก็ขอบคุณที่รับชมขอบคุณทุกการกดไลค์กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ ต่อไปนะคะ part ของคนที่อยู่ในความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน ไพ่สลับกันได้ระหว่างคุณแล้วก็คนคุยนะคะ สถานการณ์ความรักในฝั่งคุณ Hangman Judgment นะคะ8ดาบ Queen of Swords นะคะ แล้วก็9ถ้วย ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนดูเหมือนจะมีอะไรบางอย่างที่ทำให้คุณรู้สึกว่าคุณ control อะไรเขาไม่ได้เลย คุณ control ความสัมพันธ์ไม่ได้เลย ความสัมพันธ์ค่อนข้างที่จะชะงักหยุดนิ่ง ไม่ค่อยเคลื่อนไหว ไม่ค่อยมีอะไรแบบค่อนข้างเป็นเส้นตรงอะแล้วคุณก็ไม่แน่ใจในความสัมพันธ์ว่าสรุปแล้ว ฉันยืนอยู่ตรงไหนในชีวิตเธอ ฉันอยู่ตรงไหนกันแน่ ฉันควรจะก้าวออกมา หรือฉันจะอยู่ตรงนี้ต่อไป เริ่มมีคำถามว่ารอต่อหรือพอแค่นี้นะคะ ชาวธาตุลมค่อนข้างโดดเด่นหรือมีอิทธิพลต่อคุณนะคะ ได้แก่กุมภ์เมถุนหรือตุลที่อยู่ในราศีลัคนาหรือดาวศุกร์แล้วก็ชาว LGBT LGBTQ ต่างๆ ก็ค่อนข้างโดดเด่นนะคะ ทีนี้ฝั่งคนคุยนะคะ สถานการณ์ความรักเขาเป็นยังไง Hermit 2เหรียญ Tower King of Wands นะคะ แล้วก็8ไม้เท้านะ เขาจะดีกับชาวธาตุไฟนะคะ ชาวธาตุไฟค่อนข้างโดดเด่นสำหรับเขา หรือเขาจะค่อนข้างบ้างาน แล้วก็ไม่ค่อยได้สนใจในเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์เท่าไหร่นะคะ เมษสิงห์หรือธนูที่อยู่ในราศีลัคนาหรือดาวศุกร์นะ เกี่ยวกับความสัมพันธ์ของคุณน่ะ ตัวคุณจะเป็น Hangman ตัวเขาจะเป็น Hermit เขามีความเบื่อหน่าย มีความแบบไม่อยากสุงสิงอยู่ดีๆก็อินดี้นะคะ เป็น introvert ซะอย่างนั้นนะคะ อินดี้อยากจะอยู่คนเดียว เงียบๆคนเดียว ไม่มีอารมณ์อยากจะคุยกับใครนะคะ ไม่ค่อยมีอารมณ์อยากจะเจอ อยากจะคุย อยากจะอะไรกับใครนะคะ อยากอยู่ในโซนของตัวเอง แล้วก็โฟกัสในเรื่องงานนะคะ หรือมีปัญหาในเรื่องงานเข้ามาด้วย เขาเลยรู้สึกว่า ขอจัดการเป็นเรื่องๆไปแล้วกันเนาะ อะไรอย่างเงี้ยนะคะ สถานการณ์ความรักเพิ่มเติมนะคะ ฝั่งคุณริเริ่มจะสติ๊ก คุณเริ่มต้องการหา จุดที่จะเป็นความมั่นใจ ในความสัมพันธ์นี้อะค่ะ อาจจะแบบมีคำถามแล้วก็เพื่อที่จะตัดสินใจต่อไปว่าเขาต้องการเราไหม เขาต้องการที่จะคอมมิตเมนต์กับเราไหมนะคะ ถ้าเขาไม่ต้องการคุณก็จะได้ยุติ ความสัมพันธ์ แต่ใดๆคือ sweetheart คือคุณชอบเขามากนะ คุณมีความจริงจังกับเขานะ แล้วคุณรู้สึกว่าคุณไม่ต้องการให้ความสัมพันธ์ มันแบบ ล่องลอยอยู่แบบเนี้ยนะคะ แล้วฝั่งเขาล่ะ ฝั่งเขาเป็นยังไง loneliness นะคะ โดดเดี่ยวเดียวดายใส่หน้ากาก จินตนาการ แล้วก็ให้ความรู้ หมายถึงว่าตัวเขาติดอยู่ในโลกของความคิดสร้างสรรค์มากเกินไป ติดอยู่ในโลกของจินตนาการ ติดอยู่ในโลกของมโนเพ้อฝัน อะไรหยิกย้ำมากจนเกินไปนะคะ อาจจะเป็นเพราะว่าเขาอาจจะโสดมานานก่อนหน้านี้นะคะ แล้วมาเจอคุณมาคุยกับคุณ เขาก็ยัง อยู่ในโหมดนั้นน่ะ ดังนั้นความเป็นตัวตนของเขาก็ยังไม่ได้เป็นตัวเองแบบเต็ม 100% ในสิ่งที่คุณเห็นน่ะ มันเป็นแค่ส่วนหนึ่งของความเป็นตัวเขา แต่ก็ไม่ใช่ทั้งหมด ต่อไปนะคะ เขาคิดและรู้สึก ยังไงกับคุณบ้าง Hierophant Emperor Wheel of Fortune โอเค เขาก็ชอบคุณเช่นกัน ถามว่าจริงจังไหมจริงจัง จริงจังไหมจริงจัง จริงใจไหมจริงจัง จริงใจเช่นกัน แต่เขาแค่ยังไม่ได้เป็นตัวเองแบบเต็มร้อย ก็ยังเป็นอะไรที่ยังแบบว่า มันจะต้องมีการปรับ มองนะ ว่าในฝั่งของเขาค่อนข้างที่จะต้องมีการปรับ อย่างที่บอกว่าเขาจะโสดมานานมากๆก่อนหน้านี้ ก่อนที่จะมาเจอคุณ มันก็เลยอาจจะโฟกัสที่ตัวเองเยอะไปสักนิดนึงนะคะ แล้วก็ มีภาพฝัน มีภาพอะไรอย่างเงี้ย มันติดอยู่กับ mindset เดิมๆ ก่อนที่จะเปิดใจคุยกับเราอะค่ะ ซึ่งมันจะเป็นอีกความสัมพันธ์หนึ่งนะคะ ที่เขาจะต้องโฟกัส เกี่ยวกับเราด้วย ไม่ใช่แค่โฟกัสแค่ตัวเองแล้ว ถามว่าเขาอยากพัฒนาไหม เขาอยากพัฒนานะคะ เขาอยากเริ่มต้น เขาอยากพัฒนา เขาอยากที่จะมีความสัมพันธ์ที่ดีเช่นกัน แต่แค่เรื่องการแสดงออกของเขานะคะ ที่มีปัญหา ฝั่งคุณล่ะคะ คิดแล้วรู้สึกยังไงกับเขาบ้าง King of Wands Temperance นะคะ คุณพยายามปรับตัวนะ พยายามปรับตัว พยายามที่จะเข้าใจเขา แต่พยายามเข้าใจแล้วคุณก็รู้สึกว่าคุณก็ไม่เข้าใจเขาอยู่ดี เก็ตไหม แบบว่า ฉันพยายามเข้าใจเขานะ แต่ฉันก็รู้สึกว่าสิ่งที่เขาเป็นน่ะ มันก็เข้าใจยากจริงๆ มันเข้าใจยากเหลือเกินน่ะ จนแทบแบบบางทีก็รู้สึกว่า ไม่ไหวเหมือนกันนะอะไรอย่างเงี้ย คืออินดี้หรือเปล่าหรือยังไง บางทีก็จะเดาใจเขาไม่ออก บทสรุป 5 ดาบมีความคิดที่จะเดินออกมาหรือห่างออกมาถ้าความสัมพันธ์ยังคงนิ่งแบบนี้คุยบ้างไม่คุยบ้าง control ได้บ้างเดาทางไม่ได้บ้างได้บ้างอะไรอย่างเงี้ย นะคะ3ถ้วยคุณอาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยเราลดลงมาหรือเป็นเพื่อนไหมแต่ถามว่าเขาจะโอเคหรือเปล่ามองว่า เหมือนเขาจะยื้อนะเขาจะมีการแบบเปิดใจพูดคุยนะคะในบางเรื่องในบางส่วนจะไม่ได้บอกรายละเอียดคุณทั้งหมดนะแต่ตรงเนี้ยระหว่างความสัมพันธ์ของคุณกับเขาอะ attraction นะคะแรงดึงดูดเคมีที่เข้ากันต่างๆมันอาจจะยังไม่ได้มากพอ นะคะความชอบของคนสองคนนั้นมีแต่มันอาจจะยังไม่ได้มากถึงจุดที่แบบว่าจะพัฒนาหรืออยาก ถึงจุดที่สามารถความพร้อมของการพัฒนาความสัมพันธ์ตรงนี้ยังเป็นปัญหาอยู่ soulmate นะคะจะมีสัญญาณของ soulmate ในบางคู่ของชาวสิงห์ด้วยนะคะ ไม่ใช่ทุกคู่เนาะโอเคค่ะ part ของความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนก็ประมาณนี้ยังไงก็ขอบคุณที่รับชมขอบคุณทุกๆการกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะคะสวัสดีค่ะ ต่อไปนะคะเป็น part ของคนมีคู่ไพ่สลับกันได้ระหว่างคุณแล้วก็คนรักนะคะ สถานการณ์ความรักในฝั่งของคุณเป็นยังไงบ้าง Page of Wands 5 เหรียญ Strength นะคะ 9 ถ้วย แล้วก็ Empress นะคะชาวธาตุไฟค่อนข้างมีอิทธิพลต่อคุณนะคะพลังงานธาตุไฟโดดเด่นมากๆนะคะหรือเป็นคนที่คุณ dealing ด้วยนะคะหรือเป็นคนรักของคุณก็ตามนะคะได้แก่เมษสิงห์หรือธนูที่อยู่ในราศีลัคนาหรือดาวศุกร์แต่ในที่นี้สิงห์นะคะโดดเด่นที่สุดนะคะความสัมพันธ์บางคนในที่นี้มีความรู้สึกว่ามีความห่างทางความรู้สึกอาจจะมีอาการงอนน้อยรอให้อีกคนมาง้อนะคะหรือพยายามที่จะง้ออีกคนหนึ่ง นะคะแต่ในขณะเดียวกัน จะง้อไม่ง้อไม่ง้อสักทีหรืออะไรก็แล้วแต่คุณรู้สึกว่าในฝั่งคุณน่ะ <coughs> คุณมีการ ที่จะแบบฉันยืนได้ด้วยตัวเองแล้วในวันนี้ฉันแบบ งอนเองหายเองแล้วฉันแบบ สตรองขึ้นแล้วในตอนนี้ฉันเป็น queen แล้วนะฉันเป็น empress แล้วนะฉันเป็น queen แล้วเธอจะแคร์ฉันไม่แคร์ฉันฉันไม่แคร์ตอนนี้ฉันแคร์ตัวเองแล้วถ้าเธอยังอยากต้องการฉันอยู่เธอก็ทำให้ฉันเห็นสิว่าเธอยังรักฉันอยู่เหมือนตอนนี้คุณรักตัวเองมากขึ้นคุณโฟกัสตัวเองมากขึ้นจากเดิมคุณอาจจะโฟกัสเขาเยอะพยายามเข้าหาเขาเยอะหรืออาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่วิ่งตาม นะคะแต่ตอนนี้คุณแบบสตรองขึ้นแล้วคุณเป็นผู้หญิงหรือเป็นผู้ชายที่อยู่เฉยๆอยู่สวยๆรักตัวเองมากๆแล้วเอา energy ตรงเนี้ย เป็น energy ที่ดึงดูดเขาเข้ามาโดยที่เราไม่ต้องทำอะไรเยอะแยะมากมาย นะคะ ในฝั่งของเขาล่ะคะเป็นยังไง สถานการณ์ความรักของเขานะคะ King of Cups Knight of Wands 5ถ้วย แอบเสียดาย แอบเสียดายนะ แอบเสียดาย แอบนอยตัวเองว่าแบบเขาแอบคิดด้วยซ้ำว่าคุณไม่แคร์เขาหรือเปล่าเนี่ย เธอไม่แคร์ฉันหรออะไรเงี้ย แบบเธอไม่แคร์ฉันแล้วใช่ไหม เธอดูแบบไม่สนใจฉันเลย เธอดูแบบว่า เธอดูเฉิดฉาย เธอดูแบบว่า เธอดูเปรี้ยวซ่า เธอดูแบบ ใช้ชีวิตเหมือนคนโสดเลยอะไรอย่างเงี้ย มันทำให้เขาแอบนอย แอบนอย แอบรู้สึกผิดนิดนึงนะคะ แต่เดี๋ยวเขาก็จะแบบพยายามเข้าหา พยายามเติมเต็มเอง เพราะเขาจะรู้เลยว่า พอเขาเป็นอย่างเงี้ย แล้วคุณเป็นอย่างเงี้ย เขาจะรู้เลยว่าเขากำลังขาดอะไรอยู่นะคะ ขยายหน่อย Homeless นะคะ กับดัก บนบาน แล้วก็ภัยธรรมชาตินะคะมีไพ่ของบนบาน มีไพ่ของความหวัง การขอพรนะคะ การอวยพรบางอย่างเกิดขึ้นในฝั่งของคุณนะคะ แล้วคุณวางกับดักของเขา วางกับดักเขานะคะ ด้วยการแบบรักตัวเอง แล้วก็ทำให้เขาได้เห็นว่า เฮ้ย เราแบบอยู่ได้นะ เราอยู่ได้โดยที่ไม่มีเขานะ อะไรเงี้ย ทำให้เขาตกกับดักนี้ แล้วก็เป็นฝ่ายเดินเข้าหาเรา หรือเป็นฝ่ายอ่อน หรือยอมเรา โดยที่เราไม่ต้องทำอะไรมากมายนั่นเอง อย่างที่บอก ฝั่งของเขานะคะ เป็นยังไง Justice ขอโทษ เห็นไหม ฉันรู้สึกผิดไปแล้ว ฉันแบบรู้แล้วว่าการที่ไม่มีเธอ หรือการที่แบบ เธอเป็นอย่างเงี้ย เธอดูเหมือนไม่แคร์ฉันเลย ฉันผิดเอง อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ฉันอยากแบบว่าได้รับการเติมเต็มจากเธออีกสักครั้งหนึ่งนะคะ จะมีการทำดีหรือมีการให้อะไรบางอย่างที่ทำให้คุณรู้สึกว่า เหมือนเป็นแบบ มันไม่ใช่ว่าติดสินบนขนาดนั้น แต่มันเป็นการเปรียบเปรยแล้วกันนะคะ โดยประมาณนี้ สิ่งที่คุณทำมันทำให้เขาเห็นชัดเลยอะ เห็นภาพเลยไม่ต้องพูด เพราะบางคนพูดให้ตายไงก็ไม่เข้าใจ ต้องทำให้เขาเห็น แล้วเขาจะเข้าใจโดยถ่องแท้เองนะคะ ต่อไปนะคะ ความคิดความรู้สึกที่เขามีต่อคุณเป็นยังไงบ้าง มาดูซิ 3 ดาบ King of Wands อย่างที่บอกว่าเขาแอบหน่อยนะ ว่าคุณแบบไม่สนใจ คุณไม่แคร์เขา เขามองว่าคุณเป็น Empress นะ เขามองคุณดูดี คุณดูแบบ perfect คุณดูสมบูรณ์แบบ คุณดูดีมากกว่าปกติอะ คือเมื่อก่อนอาจจะดูดีนั่นแหละ แต่ตอนนี้มันดูแบบว่า ดูเป็น queen ดูเป็นราชินี ดูเป็น king ดูเป็นราชามากขึ้น อะไรอย่างเงี้ย ดูแบบว่า ดูทำให้เขาเกรงใจได้อะ พูดง่ายๆนะคะ ทำให้เขาค่อนข้างเกรงใจพอสมควรเลยนะคะ Lovers มันทำให้เขาแบบรู้สึกว่าตัวคุณมีแรงดึงดูดค่อนข้างมากนะ ถามว่าเขารักไหม เขารักนะคะ เขารักคุณนะ ไปดูต่อกันที่ฝั่งคุณนะคะ คิดแล้วรู้สึกยังไงกับเขานะ Elephant Chariot คุณพยายามขับเคลื่อนเขาด้วย Energy พยายามขับเคลื่อนเขาด้วยรัศมีบางอย่างนะคะ โดยอาจจะไม่ต้องมีการสื่อสารอย่างตรงไปตรงมาแต่ทำให้เขาได้เห็นทำให้เขาได้เก็ต ได้เข้าใจอย่างลุ่งลึกแล้วก็ถ่องแท้นะคะแต่ใดๆคือคุณก็ยังต้องการที่จะประคับประคองความสัมพันธ์นะ แต่ดาบลึกๆในใจคุณก็กลัวเหมือนกันว่าเขาจะไม่เก็ตหรือเปล่า แต่ท้ายที่สุดแล้วเขาก็เก็ตเขาก็เข้าใจในสิ่งที่คุณพยายามจะสื่อ นะคะพยายามจะสื่อถึงเขาเนาะ ไปต่อที่บทสรุป Ace of Swords นะคะ2เหรียญ10ไม้เท้านะคะเรื่องราวตรงนี้มันอาจทำให้คุณค่อนข้างหนักใจในความเป็นตัวเขานิดนึง เพราะคุยกันแล้วเขาไม่ get นะคะการเคลียร์กันด้วยการเปิดใจคุยแล้วไม่ get ไม่ใช่ทางออก นะคะแต่ความสัมพันธ์ตรงนี้มันก็ยังเป็นอะไรที่คุณก็ยังไม่ได้จะปักใจให้อภัยเขา 100% หรือไม่ได้ปักใจที่จะคล้อยตาม ในสิ่งที่เขาแก้ไขซะ 100% นะคุณยังวางใจเป็นครึ่งครึ่งวางใจเป็นกลางอยู่แล้วก็จะขอดูการกระทำของเขาในระยะ ยาวอะนะไม่ใช่แบบระยะสั้นแล้วคุณจะไว้ใจเขาเลยเพราะคุณรู้สึกว่า เรื่องแบบนี้มันต้องฝึก เหมือนคุณพยายามฝึกพยายามตีพยายามสอนเขาทางอ้อมนะคะ Finance and Career นะคะ make the effort it could be the one นะคะประมาณว่าคนอย่างเขาต้องเจอคนแบบคุณนี่แหละถึงจะเอาอยู่ มันถึงจะทำให้เขาแบบได้มี action มีการ take action มีการทำอะไรบางอย่างให้ความสัมพันธ์แล้วก็ให้คุณ ถ้าเจอคนอื่นเนี่ยอาจจะแบบ ไม่น่ารอดนะคะ น่าจะยากอยู่ยาก แต่คุณคือรับมือได้คุณรู้วิธีการนะคะ ค่อนข้างฉลาดเลยทีเดียวเนาะ โอเคค่ะ คลิปของกันก็ประมาณนี้ยังไงก็ขอบคุณที่รับชม ขอบคุณในทุกการกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ